English on Tour ร่วม on tour โดย m i X The Next Peak จะซื้อของหรือขายของเนี่ย รับรองว่าเจอคำว่าปัดเศษแน่นอน ปัดเศษที่ภาษาอังกฤษต้องว่ายังไงอะคะ รู้จักแต่ปัดขวาในแอปหาคู่อะค่ะ ปัดเศษเนี่ยนะคะ ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า round จำง่ายๆค่ะ ปัดเศษให้มันกลมๆก็เลย round ถ้าปัดเศษลง round down I'll round it down to one thousand I'll round it down to one thousand เดี๋ยวจะปัดเศษลงมาให้เหลือแค่ หนึ่งพัน บาทค่ะคุณพี่ ถ้าเกิดปัดเศษขึ้นเนี่ยก็คือ round up I'll round it up to one thousand I'll round it up to one thousand เดี๋ยวจะปัดเศษขึ้นให้เป็น หนึ่งพัน บาทไปเลยค่ะคุณน้อง มีทั้ง round up แล้วก็ round down จะอะไรก็ตามแต่อุดหนุนร้านเราบ่อยๆ แล้วกันนะคะ ความสนุกสนานในวันนี้ขอขอบคุณ m i X The Next Peak ที่พาเราร่วม on tour ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ